สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกทุกท่านค่ะ พี่ช้างก็ไปหาคิดค้นหาเลขดับมาให้ท่านผู้ชมดูค่ะ ในเมื่อเราหาเลขเด่นไม่เจอเราก็ต้องหาเลขดับนะคะ หาดับมาตัดเด่นนะคะท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่ามันดับไปหนึ่งตัวเราก็ เอ่อก็ตัดออกไปหนึ่งตัวก็ดีกว่าที่เราต้องมาเอ่อจับ หยิบจับไปทั้งหมดมันก็เยอะเกินไปนะคะ พอดีพี่ช้างก็จะพยายามหาเลขดับมา สมมติว่ามันดับไปกี่ตัวมันก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวเองนะคะ มันก็ยิ่งดีกว่านะคะ ถ้าสมมติว่า เลขเด่นของท่านไปตรงกับเลขดับ เราก็ใส่น้อยๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราก็ใส่น้อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ช้างก็ เพิ่งลองมาหาเลขดับ เพิ่งจะลงงวดแรกนี้นะคะ อาจจะมีสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะ พี่ช้างจะพยายามหามาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมนะ หาที่ ที่มันสูตรที่มั่นคงนะคะ แต่ว่ามันก็ย้อนมีที่จะจะหลุดจะเข้านะคะ แต่สูตรนี้รู้สึกว่ามันจะเข้ามากเออมันจะ ดับมากกว่านะคะท่านผู้ชมนะ มาขออ่านคำเตือนกันก่อนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาเราคำนวณกันนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแสนนะคะท่านผู้ชมนะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสี่นะคะ สี่ก็เข้าที่ งวดที่สี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่งวดที่หนึ่งนะคะ โอเคมาแล้วหนึ่งงวดนะคะ เราเอานี่ติ๊กดีกว่านะคะ อ่าเข้าหนึ่งงวดนะคะ มาดูงวดที่สองกันค่ะ อ่านี่ก็เป็นเลขห้านะคะ ก็เข้ามาแล้วงวดที่สองนะคะ โอเคก็ถูกอ่าก็เข้า ก็ดับนะคะ ดับอยู่นะคะ เอาอยู่นะคะ มาอันนี้จะเป็น ศูนย์กับสองนะคะ ก็เป็น สองนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ดับเอาอยู่นะคะ อ่ามาเป็นงวดที่สามนะคะ มาดูงวดที่สี่กันค่ะท่านผู้ชม งวดที่สี่ อ่าศูนย์กับแปดก็เป็นแปดนะคะ แปดโอเค ก็ ดับเอาอยู่นะคะ โอเคเรามาวงสักนิดก็แล้วกันนะคะ จะได้เห็นเด่นชัดนะคะ ดับเอาอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูงวดที่ งวดที่ห้ากันนะคะ นี่เก้าบวกแปดก็เป็นเจ็ดนะคะเจ็ดก็เอามาวางนะคะ ก็เป็นงวดที่ ห้าค่ะ งวดที่ห้าก็เอาอยู่นะคะ มาดูงวดที่หกกันนะคะ มาดูงวดที่หกนะ ก็เป็นสิบสองนะคะ สิบสอง สิบสอง โอเคสิบสองก็เอาอยู่นะคะ มาดูงวดที่ งวดที่เจ็ดกันค่ะท่านผู้ชม งวดที่เจ็ด ก็เป็นเลขสี่นะคะ อ่าสี่อันนี้เราก็เอาอยู่อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ สี่เอาอยู่แฮมแล้วนะคะ เอาอยู่อีกแล้วนะคะก็เป็น อ่ามาดูงวดที่แปดกันค่ะท่านผู้ชม งวดที่แปดนะคะ สามนะคะ สามเราก็เอาอยู่อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ ดูดูย้อนหลังว่ามันใช่หรือเปล่านะดูดูดูให้จบนะคะท่านผู้ชมนะ พี่ช้างก็กว่าจะหามาได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะก็ใจเย็นๆดูสักนิดหนึ่งนะคะ มา งวดที่เพิ่งผ่านไปนะคะอันนี้ก็เป็นหลักแสนนะคะหลักแสนเป็นสองกับหกนะสองกับหกนะสองหกสี่นะคะหลักหมื่น หลักหมื่นหลักพันนะคะก็เป็นเลขแปดใช่ไหมคะ เลขแปดก็เอาอยู่อีกแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำเลขดับสองสามตัวแบบนั้นนะมันเสี่ยงที่จะ หลุดนะคะท่านผู้ชมนะถ้าเราหาแค่ตัวเดียวตัวเดียวแบบนี้มันจะอ่ามันจะเอาอยู่จะนานจะเดียวเอ่อเดินเดินยาวนะคะท่านผู้ชมนะอ่าถ้าเราสมมติว่าเราหาสูตรนี้หนึ่งตัวหาสูตรนั้นหนึ่งตัวเราก็อ่าตัดออกไปแล้วนี่ตัวนี้ก็ตัดอีกตัวหนึ่งอีกสูตรหนึ่งแล้วก็ตัดอีกตัวเราก็อ่าค่อยๆขยับเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยนะคะ อ่าเราก็จะได้เลขเด่นของที่เราต้องการนะคะท่านผู้ชมนะ มาดูงวดที่จะมากันค่ะท่านผู้ชม อ่าเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งไม่มีนะคะเลขหนึ่งไม่มานะคะท่านผู้ชมนะ เลขหนึ่งไม่มาเอาดับนะคะท่านผู้ชมนะ อ่าท่านใดถ้าหากว่าชอบเลขหนึ่งก็ใส่น้อยๆก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเลขนี้งวดหน้านี้มันจะเป็นเลขดับก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมนะจะเป็นวันที่ วันที่สิบหกนะคะ สิบหกเดือนเจ็ดกรกฎาคมนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะเรามาดูสูตรที่สองกันค่ะท่านผู้ชมดูอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมนะ ถ้าสมมติว่าเราหาเลขดับแค่ตัวเดียวแบบเนี้ยมันจะเอาอยู่ค่ะ ถ้าสมมติว่าโอ้สูตรหนึ่งมีสองสามตัวอย่างนั้นมันมีสิทธิ์มีสิทธิ์หลุดมากกว่านะคะถ้าเรามาดูนะคะนี่ก็เลขดับสูตรที่สองค่ะท่านผู้ชม ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงค่ะ มาดูนะอันนี้จะเป็นเข้าตั้งแต่งวดนี้นะคะ สี่บวกสองก็เป็นหกนะคะเอาเอามาวางค่ะ อ่าหกเราก็เข้านะคะ อ่าหกเราก็เข้านะคะอันนี้ก็จะดับ อ่าเดี๋ยวเราแป๊บนะคะ อ่าอันนี้งวดที่หนึ่งดับเอาอยู่นะคะมาดูงวดที่สองกันนะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกสามก็เป็นสามนะคะ อ่าก็ดับเอาอยู่นะคะ อืม นี่เป็นงวดที่สองนะคะ มาดูงวดที่สามกันนะคะงวดที่สาม ก็ศูนย์กับเจ็ดก็เป็นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เลขเจ็ดนะก็เลขเจ็ดนี่ก็ดับเอาอยู่นะคะ เขาออกที่เก้า เก้าศูนย์หกค่ะ มาดูงวดที่สี่กันนะคะท่านผู้ชม งวดที่สี่นะหก เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้านะคะท่านผู้ชม สิบห้านะคะ สิบห้าอ่ะมาดู ก็เอาอยู่นะคะ มาดูงวดที่ห้ากันนะคะท่านผู้ชม งวดที่ห้าค่ะ งวดที่ห้า อ่า เจ็ดแปดบวกเก้านะคะ แปดบวกเก้าก็เป็นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เป็นเจ็ดค่ะเจ็ดก็เอาอยู่นะคะ มาดูงวดที่ งวดที่หกกันค่ะท่านผู้ชม ก็ อะไรนะหนึ่งหนึ่งบวกสามนะคะ หนึ่งบวกสามก็เป็นสี่ค่ะ อ่าเป็นสี่ เป็นสี่ อ่าเป็นห้าเป็นหกสี่ไม่ใช่สี่เป็นหกค่ะท่านผู้ชม <laughs> มองยังมองข้ามไปได้ไงนะ อ่า อันนี้ท่านผู้ชมรู้อยู่เนาะเป็นหลักแสนกับหลักหน่วยบนนะคะ มาดูงวดที่แปดกันนะคะท่านผู้ชมนะ ไอ้งวดที่เจ็ดกันค่ะนับข้ามไปข้ามมาอยู่เลยนะ อ่า นี่ก็เป็นเลขสามนะคะ เลขสามเอาสามมาวางนะคะ ก็ ก็เอาอยู่ค่ะท่านผู้ชม เมื่อก่อนพี่ช้างเคยทำไว้อะไรนะดับล่างอะค่ะ ทำเสร็จแล้วก็สูตรมันหายอะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจออะท่านผู้ชม อ่า มันมึนๆงงๆความจริงมันก็ สงสัยเอาไปเก็บที่ขยะมันมีที่เศษเศษกระดาษด้วยอะไรไง จับไปจับมาขยำไปขยำมาก็หายเลย ว่าจะเอามาลงให้ท่านผู้ชมนะอ่ะมาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะท่านผู้ชม อ่า งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ ก็ ท่านผู้ชมหาว่าหาว่าตรงกับเลขเด่นของท่านก็ใส่น้อยๆนะคะท่านผู้ชมนะ ใส่น้อยๆนะคะใส่เผื่อนะคะใส่เผื่อน้อยๆไม่ต้องกระหน่ำใส่เยอะนะคะ ก็ดูแล้วมันรู้สึกว่าอ่ามันเดินดีเดินยาวนะคะท่านผู้ชมนะถ้าทำแค่ ตัวเดียวตัวเดียวแบบนี้มันจะเดินยาวนะคะท่านผู้ชม มาดูงวดหน้ากันค่ะงวดหน้าที่จะมาก็ขออ่าขอให้มันเดินยาวข้ามปีข้ามเดือนข้ามวันข้ามไป อ่า หลายๆปีเลยนะคะ มา มาลองดูค่ะ ให้มันเดินยาวๆไปเลยอันนี้เลขสี่อีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเลขสี่อีกแล้วเมื่อกี้มันเป็นเลขอะไรนะคะเมื่อกี้เราสุดหนึ่ง อ่า อ่ะเลขสี่นะคะเลขสี่นี่ไม่มานะคะเป็นเลขดับนะคะเลขดับนะคะงวดที่สองกันเอ้ยไม่ใช่สูตรที่สองนะคะอ่าสรุปว่าเรามีแล้วสองเลขเราต้องตัดออกนะคะเห็นไหมคะเลขนี้หนึ่งเลขนะคะ แล้วก็เลขอันนี้หนึ่งเลขนะคะสรุปว่าเหลือแค่แปดตัวเองนะคะเหลือแปดตัวนะคะในในสิบตัวนี้หนึ่งถึงหนึ่งถึงศูนย์นี่เหลือแค่แปดตัวนะคะเดี๋ยวเราค่อยหาตัวเด่นๆมาตัดอีกนะคะให้มันเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะคะท่านผู้ชมนะก็แบบนี้รู้สึกว่าจะหาง่ายง่ายกว่ารางวัลที่หนึ่งนะคะง่ายกว่าเลขเด็ด นะคะท่านผู้ชมนะถ้าเราหาตัดออกเรื่อยๆมันก็มีเหลือน้อยที่สุดเราก็เอามาจับคู่มันก็ไม่ต้องเสี่ยงเยอะนะคะหาว่า ชอบเลขสี่เราก็ใส่น้อยๆไปนะคะมันก็เดินยาวแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมลองดูนะคะสูตรฝั่งนี้จะเดินยาวกว่านะคะท่านผู้ชมนะ ฝั่งนี้อ่าเป็นแบบนี้นะคะ นี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเดิน เดินช้ากว่าหนึ่งงวดนะคะ อันนี้ก็เดินยาวเหมือนกันนะคะโอเคนะก็ขอให้ท่านจงโชคดีเฮงๆปังๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกท่านนะคะท่านผู้ชมนะแต่เดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาลงอะไรนะเอ่อ เด่นบนหรือวิ่งบนหรือว่าหน่วยหน่วยบนนะคะ นะคะพี่ช้างก็ เต็มไว้แล้วยังไม่ได้ลงให้นะคะก็ลงอะไรเลขดับไปก่อนนะคะท่านผู้ชมนะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ช้างจะหาอะไรนะสองตัวล่าง มาลงให้ใหม่นะคะหามาใหม่ๆปรับสูตรใหม่ๆนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะใส่น้อยๆนะคะ ก็ไม่ต้องหาหลายๆสูตรหาแค่สูตรสองสูตรก็พอนะคะเดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ